มาดูช่องนี้ครับ งูเหลือบยางแก้คัน สวยสวยสวย เต็มคำครับ นี่ฮะตีไปตีมานะครับ นิวหยดยางแก้คันเนี่ยใบสปินมันเป็นใบสปินคู่นะครับ เป็นใบสปินคู่แล้วการตีน้ำ action ของมันเนี่ยคือมัน มันคล้ายๆกับเตะจิ๋วนะครับเสียง action เนี่ย นี่ครับ ซัดเข้าไป นิวหยดยางแก้คันนะครับผมตัวนี้กับสภาพหมายที่น้ำมันค่อนข้างที่จะเป็นสนิมนะนาน้ำท่วมนะฮะ ก็ ลองตีดูครับไม่เสียหายกับเหยื่อที่เรา ที่มันเหมาะกับ สภาพหมายนาน้ำท่วมนะฮะ ก็เป็นพวกเหยื่อยางอะไรพวกเนี้ย ตีแล้วไปแล้วปลาไม่กี่ไม้ครับ ถ้ามันมีตัวเนี่ย มันมันทนไม่ไหวแน่นอนครับ กับใบสปินคู่ นิวหยดยางแก้คันเนี่ย มันเป็น เหยื่อที่เนื้อยางเนี่ยบอกบอกเลยบอกได้เลยว่า ซื้อมาตัวเดียวเนี่ยคุ้มครับ ใช้งานเนี่ย เหนียวโคตรๆเพราะมันไม่ใช่เนื้อยางธรรมดานะครับตัวนี้ เป็นเนื้อยางที่เหนียวมากๆ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทลองหามาใช้ดูครับปลาช่อน โอเคครับผมฝากไว้ด้วย นิวหยดยางแก้คัน เรียบร้อยดีครับผม